พระภิกษุหนุ่มกล่าวว่า ดูก่อนพราหมณ์หนุ่มท่านนั้นมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนามากขึ้นแล้ว ข้าพเจ้ายินดีที่ท่านมีความคิดเห็นไปในทางเทิดทูนคุณงามความดีพระบรมศาสดาทรงเป็นเหมือนแพทย์ทางจิตใจผู้มีพระมหากรุณายิ่งใหญ่เทียบได้กับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลพระองค์เสด็จสู่คามนิคมชนบทราชธานีต่างๆ เพื่อช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บภายในของมนุษย์ทำคนที่โหดร้ายให้กลายเป็นคนมีเมตตากรุณาทำคนที่เห็นแก่ได้ให้กลายเป็นคนรู้จักเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และคนที่โง่หลงเหมือนผู้มีดวงตาอันมืดมิด ให้เป็นผู้มีปัญญารู้แจ้ง เห็นจริงในปัญหาแห่งชีวิตและคติธรรมในทางโลกการที่ข้าพเจ้าซักถามท่าน ด้วยประการต่างๆก็เพื่อชี้ทางให้ท่านพิจารณาให้เห็นได้ด้วยตนเองว่าแม้ร่างกายภายนอกจะถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนแต่ถ้าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีคุณธรรมมีความดีทางจิตใจแล้ว ก็ยังเชื่อว่าจะสามารถเอาตัวรอดได้ส่วนผู้ที่ไม่มีโรคทางกายแต่มีโรคทางใจที่เต็มไปด้วยโรคร้ายคือจิตใจต่ำทรามชั่วร้ายผู้นั้นจะประสบแต่ผลร้ายไม่ใช่แต่ในทางชีวิตเท่านั้น ผลร้ายที่มาจากจิตใจเป็นโรคอันน่ารังเกียจนี้รุนแรงและน่ากลัวยิ่งกว่าผลร้ายจากโรคทางกายมากยิ่งนัก แต่ถึงเป็นเช่นนี้พระบรมศาสดาก็ไม่ได้ทรงสั่งสอน ให้เหยียบย่ำดูหมิ่น คนที่มีจิตใจต่ำทรามชั่วร้ายพระองค์ทรงมีพระกรุณาต่อบุคคลประเภทนี้เป็นพิเศษเปรียบได้กับคนเจ็บป่วยที่ควรได้รับความใส่ใจในการเยียวยารักษาพยาบาลยิ่งกว่าคนปกติทั่วๆไป ฉะนั้นแล้วพระองค์จึงทั้งเสด็จเองและสั่งสอนให้เหล่าพระสาวกแยกย้ายกันไปเพื่อสั่งสอนเยียวยาโรคภัยไข้เจ็บทางจิตใจเพื่อให้ทุกคนมีแต่ความสงบสุขสวัสดีนลันตากล่าวต่อว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญนับเป็นพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาชี้แจงให้ข้าพเจ้ามองเห็นความจริงแห่งชีวิต และ ความมุ่งหมายแห่งพระพุทธศาสนาที่มีต่อประชาชนทั่วๆไปทำให้รู้สึกว่าการเสียสละทนต่อความเหนื่อยยากเพื่อช่วยแนะนำสั่งสอนคนทั้งหลายให้มีคุณธรรมทางจิตใจสูงขึ้นนั้นเป็นการให้อันบริสุทธิ์สะอาดเป็นการเที่ยวพยุงคนที่หกล้มทางจิตใจให้ลุกขึ้นช่วยคนตกหลุมโสโครกทางจิตใจให้ขึ้นพ้นจากบ่อนั้นแล้วชำระล้างมลทินได้อย่างน่าอัศจรรย์บัดนี้ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่าเหตุไฉนพระบรมศาสดาจึงโปรดให้พระอมวตาพุทธอนุชาและให้พระราหุลพุทธโอรโสเสด็จออกผนวดและโปรดพระประยูรญาติอื่นๆกับทั้งประชาชนทั่วไป ให้เข้าใจซาบซึ้งใน พระพุทธศาสนาเพื่อจะได้ร่วมมือกันให้ความร่มเย็นทางจิตใจแก่ผู้ที่ยังต้องการความช่วยเหลือทำให้เห็นว่าเรื่องของตัวข้าพเจ้าเองผู้แสวงหาแพทย์แสวงหายารักษาโรคเพียงเพื่อบำบัดโรคทางร่างกายเท่านั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยเหลือเกิน จนเกือบจะไม่มีความหมายอะไรพระภิกษุหนุ่มกล่าวว่า ดูก่อนพราหมณ์หนุ่มแต่การรู้ความจริงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของท่านมีความหมายมาก เพราะทำให้ท่านเข้าใจชีวิตของคนเรามากขึ้นชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนั้นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง ทำให้ท่านเข้าใจความมุ่งหมาย ในการประดิษฐานพระศาสนาของพระบรมศาสดาว่า เป็นการมุ่งให้โดยฝ่ายเดียวไม่ใช่มุ่งชื่อเสียงเกียรติยศ หรือคำสรรเสริญใดๆพระพุทธศาสนาไม่ต้องการให้พุทธศาสนิกชนยังเวลาให้ล่วงไปด้วยการอ้อนวอนหรือกล่าวคำสรรเสริญพระศาสดาแต่ต้องการให้รู้แจ้งความจริงแล้วดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องช่วยตัวเองได้เป็นที่พึ่งของตนเองได้ไม่มีการเรียกร้องความจงรักภักดีหรือความเชื่อโดยไม่พิจารณาเหตุผลที่เรียกว่าความน้อมใจเชื่อหรืออธิโมกขศรัทธาแต่สอน ให้มีศรัทธาอันประกอบด้วยปัญญาจะได้ไม่เชื่ออย่างงมงายนลันตากล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญถ้าข้าพเจ้าจะขอให้ท่านกล่าว หลักธรรมย่อๆแห่งพระพุทธศาสนาให้ฟังจะเป็นการรบกวน ท่านเกินไปหรือไม่พระภิกษุกล่าวว่าดูก่อนพราหมณ์หนุ่มไม่เป็นการรบกวนเลยถ้ากล่าวอย่างย่อที่สุด พระพุทธศาสนาก็คือหลักคำสอนที่แนะนำบุคคลให้ช่วยตัวเอง ให้หลุดพ้นจากความทุกข์หรือเอาชนะความทุกข์ได้ด้วยการประพฤติปฏิบัติที่ถูกทางโดยไม่ต้องอาศัยอำนาจลึกลับของเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆหรือถ้าจะกล่าวถึงหลักในภาคปฏิบัติก็อาจชี้ไปได้ถึงหลักทั่วไป3ประการกล่าวคือ 1. การเว้นจากความชั่วทั้งปวง 2. การกระทำความดี 3. การชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ข้อปฏิบัติ3ประการนี้ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าจะกล่าวถึงประโยชน์ พระพุทธศาสนาก็สอนประโยชน์ไว้3ชั้นคือประโยชน์ ในปัจจุบันได้แก่การตั้งตัวได้ทางโลกจากความขยันหมั่น ทำมาหากินรู้จักการเก็บหอมรอมริบคบเพื่อนที่ดีและรู้จักในการใช้จ่ายให้เหมาะสมอย่างหนึ่งประโยชน์ในอนาคตได้แก่การตั้งตัวได้ทางศีลธรรมคือเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อตั้งอยู่ในศีลรู้จักเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และใช้ปัญญาในการครองชีวิตอย่างหนึ่งประโยชน์อย่างแท้จริงคือพระนิพพานคือสภาพที่ดับทุกข์ได้เอาชนะทุกข์ได้อย่างเด็ดขาดไม่ต้องทุกข์และเดือดร้อนต่อไปอีกอย่างหนึ่ง ในการปฏิบัติเพื่อบรรลุประโยชน์ทั้งสามขั้นนี้พระบรมศาสดาทรงสั่งสอนไว้อย่างชัดเจน และมีคำแนะนำ ให้ปฏิบัติได้เป็นชั้นๆตั้งแต่อย่างต่ำ จนถึงอย่างสูงตามความรู้ความสามารถของผู้ต้องการปฏิบัตินี่แหละคือหลักธรรมย่อๆที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนาลันตาก้มลงกราบพระภิกษุหนุ่มแล้วถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญเป็นมงคลแก่ตาแล้ว ถามว่ายิ่งนักที่ได้พบท่านและได้ฟังท่านชี้แจงสั่งสอน ถ้าไม่เป็นการหนักข้าพเจ้าใคร่ขอทราบนามและสกุลวงของท่านเพื่อจำไว้ให้เป็นมงคลต่อชีวิตต่อไปพระภิกษุหนุ่มกล่าวว่าดูก่อนพราหมณ์หนุ่ม ถ้า ท่านรู้ว่าข้าพเจ้าเป็นใครแล้วบางทีท่านจะแทบไม่เชื่อหูของตนเองท่านอาจตื่นเต้นตกใจอยู่บ้างเพราะข้าพเจ้าเคยเกี่ยวข้องกับชีวิตของท่านมาแล้วอย่างสำคัญนลันตากล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านยิ่งทำให้ข้าพเจ้าวุ่นสงสัยยิ่งขึ้นเพราะข้าพเจ้านึกไม่ออกเลยว่าท่านคือใครและเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของข้าพเจ้าได้อย่างไรการพระภิกษุหนุ่มกล่าวว่า ดูก่อนพราหมณ์หนุ่มจงอดใจฟังอีกสักครู่ท่านก็จะรู้ได้เองว่าข้าพเจ้านั้นคือผู้ใดในตอนนี้ข้าพเจ้าจะขอเล่าให้ท่านฟังถึงเรื่องส่วนตัวบางประการของข้าพเจ้าก่อน ท่าน เชื่อหรือไม่ว่าข้าพเจ้านี้เองก็เคยเป็นโรคเรื้อนทางจิตใจมาก่อนแล้ว อยากหนักถึงขนาดที่ควรใช้คำว่าฟอนเฟสแต่พระบรมศาสดาทรงรักษาโรคนั้นได้ทำให้ข้าพเจ้าประสบความสวัสดีโดยไม่ได้นึกฝันว่า จะได้ผลรวดเร็วปานนั้นทรงชุบชีวิตของข้าพเจ้าจนเป็นเหมือนผู้ที่ตายไปแล้ว ให้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ข้าพเจ้าจึงเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยการมาดำรงอยู่ในสมณเพศอันเข้าลักษณะเกิดใหม่จริงๆดูก่อนพราหมณ์หนุ่ม ชีวิตในก่อนหน้านี้ของข้าพเจ้าเหมือนคนที่พายเรืออยู่ในสนามที่เป็นวงกลมไม่มีทางออกไปสู่ที่อื่นพายไปได้ไม่นานก็วนกลับ มาอยู่ที่เดิมอีกเพราะตัวของข้าพเจ้าครุ่นคิดแต่เรื่องการทำกำไรการเอาเปรียบต่อผู้อื่น และจะภาคภูมิใจเหมือนได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ เมื่อสามารถได้รับประโยชน์ที่มากกว่าจากความได้เปรียบนั้นๆทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แม้จะสร้างความชื่นชมยินดีให้เกิดขึ้นแต่ความรู้สึกของข้าพเจ้าเองกลับคอยเร่งให้ยิ่งสร้างดอกผลให้มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดถ้าเกิดผลน้อยหรือได้มาไม่ทันใจข้าพเจ้าก็จะรู้สึกกลัดกลุ้มกระวนกระวายใจมองดูจากบุคคลภายนอกทั้งหลายย่อมคิดว่าความมั่งคั่งที่ข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าคงจะเป็นผู้ที่มีความ สุขเป็นอย่างมากแน่นอนเพราะสิ่งเหล่านี้คือเครื่องบ่งชี้ความสุขในทางโลกคือยิ่งร่ำรวยยิ่งมั่งคั่งแปลว่ายิ่งมีความสุขมากขึ้นตามไปด้วยแต่ในความเป็นจริงภายในใจของข้าพเจ้ามีแต่ความเร่าร้อนกระวนกระวายใจในความไม่รู้จักพอในความมั่งคั่งที่มีอย่างล้นเหลือนั้น เพราะคิดแต่จะหามาให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปแบบไม่มีสิ้นสุดข้าพเจ้าจึงเหมือนกับคนที่ป่วยหนักความมั่งคั่งมั่งมีไม่สามารถช่วยให้ความหิวกระหายทางจิตใจลดลงไปได้บ้างเลยดูก่อนพราหมณ์หนุ่ม ข้าพเจ้านั้นไม่เคยนึกตำหนิตัวเองเพราะไม่เคยมานั่งพิจารณาความไม่ดี ที่ตนกระทำเลยแต่กลับกันถ้าให้ตำหนิผู้อื่นนั้น ข้าพเจ้าต้องนับได้ว่าไม่เป็นสองรองจากใครท่านอาจจะเอ่ยชื่อใครก็ตามในกรุงกันมาแห่งนี้ที่คิดว่าเป็นคนดีที่น่าเคารพนับถือเป็นคนดีออกมาให้ข้าพเจ้าฟังข้าพเจ้าก็สามารถที่จะชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องของคนผู้นั้นได้อย่างง่ายดายคล้ายกับว่าในโลกนี้ข้าพเจ้าคือผู้ที่ดีที่สุดแล้วข้าพเจ้านั้นไม่รู้จักว่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั้นเป็นเช่นไรเพราะถ้าข้าพเจ้าจะทำอาการเช่นนั้นต่อใครก็หมายความว่าข้าพเจ้าได้คิดวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าข้าพเจ้าจะได้ผลประโยชน์กลับมา กี่เท่าจากการนั้นหรือถ้าจะกล่าวง่ายๆก็คือการทำความดีต่อผู้อื่นของข้าพเจ้านั้น ไม่เคยเป็นความดีที่เกิดจากความบริสุทธิ์ใจแต่กลับเป็นการใช้กลยุทธ์หาประโยชน์ใส่ตนโดยใช้ความคิดว่ากระทำความดีบังหน้าข้าพเจ้ามักเอารัดเอาเปรียบคนอื่น โดยไม่เลือกหน้าตั้งแต่คนงานในบ้านของข้าพเจ้าเองไปจนถึงเศรษฐีสกุลอื่นๆซึ่งได้สร้างความพอกพอใจให้ข้าพเจ้าเป็นอย่างมากซึ่งตัวข้าพเจ้าในตอนนี้จึงเรียกสภาพของตัวเองในตอนนั้นได้ว่าเป็นผู้ที่มีโรคเรื้อนทางจิตใจอยู่ในขั้นร้ายแรงดูก่อนพราหมณ์หนุ่ม ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าคงจะได้ กระทำกรรมดีไว้บ้างในอดีตจึงโชคดีที่บังเอิญได้รับโอกาส ให้ในวันหนึ่งที่ข้าพเจ้าจำเป็นจะต้องเดินทางไปยังกรุงราชคฤห์ ด้วยตนเองในขณะที่ได้พำนักอยู่ในที่แห่งนั้นข้าพเจ้าได้ฟังเหล่าพ่อค้าประชาชนได้สรรเสริญพระบรมศาสดาว่าพระองค์นั้นเป็นผู้เลิศในการประทานดวงประทีปแห่งชีวิตแก่คนทั้งหลายแม้พระเจ้าพิมพิสารนรบดีแห่งกรุงราชคฤห์ก็ยังทรงเคารพนับถือเลื่อมใสวางพระองค์เป็นศิษย์ของพระตถาคตและได้ถวายป่าไผ่ เวฬุวันให้เป็นอารามที่พำนักของเหล่าพระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำเมื่อได้ฟังใครต่อใครก็พากันกล่าวสดุดี พระเกียรติคุณแห่งพระบรมศาสดาเช่นนั้นข้าพเจ้า ก็เริ่มมีความรู้สึกสนใจใคร่จะได้สดับตรับฟังด้วยหูตนเองบ้างเพราะถึงงออย่างไรพระบรมศาสดาเองก็ทรงมีเชื้อสายยอชาวกันไม่อยู่บ้างจากทางฝ่ายพระมารดาจนอยู่มาวันหนึ่งเป็นเวลาตอนเย็นมีคนหลายคนแบ่งเป็นกลุ่มๆได้รวมตัวกันออกเดินทางอจากกรุงราชคฤห์ไปยังเวฬุวารามเพื่อไปสดับฟังพระธรรมเทศนาข้าพเจ้าพอทราบเรื่องก็ได้ร่วมเดินทางไปกับคนเหล่านั้น ด้วยในวันนั้น เองข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้ฟังพระพุทธโอวาทเป็นครั้งแรกทรงตั้งคำถามขึ้นมาว่าต้องการเปลี่ยนจากการใช้ชีวิตอยู่อย่างเปล่า ประโยชน์จากความเคยชินในการเพ่งโทษหรือหาข้อตำหนิติเตียนต่อผู้อื่นมาคอยเป็นการสำรวจพิจารณาเพ่งโทษตนเองแล้วแก้ไขปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆเพราะการเอากฎแต่ตำหนิติเตียนเพ่งโทษต่อผู้อื่น อยู่โดยตลอดนั้น ไม่ได้ทำให้ตัวเรานั้นดีขึ้นเลยแต่การพิจารณาตรวจตราแก้ไขความประพฤติการปฏิบัติเพ่งโทษตนเองเปรียบได้กับช่างทองกำลังทำให้เงินหรือทองนั้นบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นหรือเหมือนคนใช้แว่นส่องหน้าเพื่อขจัดสิ่งสกปรกที่ติดอยู่บนหน้าตัวเราย่อมดีกว่าการคอยตำหนิติเตียนผู้อื่น ทั้งที่ตนเองก็มีโอกาสสร้าง ความเจริญก้าวหน้าให้กับตนเองอยู่ตลอดเวลา